สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็มากินข้าวเที่ยงนะครับนักเรียนพนมไพรอีกคือเก่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงเฮามื้อนี้ก็มีส้มตำพี่น้องครับส้มตำแล้วก็น่องไก่ครับพี่น้องครับ ส้มตำน่องไก่นะ ภาพ สะท้อนแสงพี่น้อง ต้องยืนขึ้นเนาะยืนขึ้นไทย อ่ะพี่น้อง หมุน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 ให้เบิ่งพี่น้องครับ อ่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องเด้อมาเด้อครับพี่น้องครับส้มตำ ร้าน ของ น้องเอนะครับ ซอยวงว่างสิบเก้า กับผัก หนึ่ง หนึ่งกระจาด ส้มตำพี่น้องครับ มามาชิมดูพี่น้อง มาชิมเบิ่ง ภาพบ่ดิ่งขออภัยเลยพี่น้องเนาะ คนกระตุงติงไปยิงยุกยิกยุกยิก <laughs> มากินข้าวแค่บ่ต้องไปกับข้าวเที่ยงพี่น้องครับ คำแรกคุยตำบักหุ่งก่อนพี่น้องครับ อืม ว้าว อืมอืม อืม กิดจัด อืม กิดจัดอีก อืม เอาทำเนียเนาะพี่น้องสิรำคาญ ภาพบนหนึ่งบ่สวยครับพี่น้อง มา เป็นบนไม้ก็กินข้าวต่อพี่น้องครับ โอเคนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม